บุญใส่บาตรพระบ้านนาฝายภูผาม่านขอนแก่น สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้พัดขายดินพามาที่ วัดป่าคีรีธรรมบ้านนาฝายใต้ ตำบลนาฝายอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น ช่วงชีวิตคนเฮาตามวัยวุฒิ10 ปีอาบน้ำบ่หนาว20 ปีเว้าสาวบ่เบื่อ30 ปีตื่นนอนก่อนไก่40 ปีนอนใฝ่ฝันคะนึง50 ปีเฝ้านึกถึงความหลัง60 ปีแห้งบ่ถึงนั่งทอดหุ้ย70 ปีเป่าขลุ่ยบ่ดัง80 ปีนักหนวกมาหู90 ปีนั่งดูลูกหลานร้องไห้100 ปีไข่กระต่ายบ่ไข่กระต่ายครับพี่น้อง นั่นเป็นช่วงชีวิตของคนเฮาแต่ละคนครับว่าสิจบสิ้นช่วงอายุส่ำใด ลมหายใจเพื่อปอด นั่งสมาธิเพื่อใจ ความคิดดีเพื่อจิตวิญญาณ กรรมดีเพื่อภพหน้า การทำความดีเริ่มจากน้อยไปหาหลายครับพี่น้อง บุญใส่บาตรพระให้ผล5 อย่าง 1. ได้เป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดี 2. ตัดวิบากกรรมลดอุบัติเหตุ 3. มีลาภยศสรรเสริญคนนับถือ 4. บันเทิงใจในสองภพปัจจุบันและอนาคต 5. เข้าถึงสวรรค์นิพพาน นิพพานะปัจจโยโหตุ บุญวิเศษยิ่งไม่มีอะไรวิเศษเท่าบุญ มีปัจจัยถ้าไร้บุญก็สูญเปล่า เหมือนมีข้าวไม่มีกับก็สับสน สร้างบุญเถิดประเสริฐยิ่งสิ่งมงคล จะบันดลสุขให้เราเพราะเงาบุญ พระอาจารย์พล พระอาจารย์เลิศ
อยู่ตัวเดียว
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับผม